สวัสดีครับ ผมมานพ Product Genius นิสสัน บี ที เอ ออโต้ ดี ออโต้กรุ๊ปวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถยนต์นิสสันนาวาร่าตัวใหม่นะครับ Black Edition ก็คือจะเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าเลยนะครับ เป็นรุ่นใหม่สีใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นสีเทานมนะครับ สีนี้ก็คือจะเป็นสีใหม่เลยนะครับ ก็คือรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สีนี้ อ่าจะเป็นสีใหม่ก็คือจะไม่บวกค่าสีเลยนะครับ เป็นราคานี้เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าก็ดีไซน์ อ่าเป็นแบบ แอล อี ดี สี่ดวงนะครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับ ตัวนี้ กระจังหน้าก็เป็นแบบ Interlock นะครับ ตัวนี้อ่า อ่าตัวนี้จะมีกล้องรอบคัน อาราวิวรอบคันเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย ตอนนี้ก็เตรียมส่ง มอบรถใหม่ให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวลูกค้าก็จะมารับแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือการดีไซน์ก็คือคิ้ว คิ้วล้อนี่ก็คือแต่งมาจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะครับ แต่งมาจากนิสสันมอเตอร์เลยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กล้อแม็กขอบสิบแปด สีดำนะครับ เป็นลายใหม่นะครับทำให้ดูสปอร์ตดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ นะครับ อ่าแล้วก็ ตัวในส่วนของกระจกมองข้างก็จะเป็นคนละสีกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีกล้องรอบคันให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ บันไดข้างก็เป็นคนละสีกับตัวรถเลยนะครับ เป็นสีดำ นะครับทำให้ดูดุดันสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ลายกราฟิกของ Black Edition เป็นลายใหม่นะครับ ตัวนี้ เนี่ย มาจากโรงงานเลยนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยของ Black Edition นะครับ ดูคิ้วล้อนะครับ ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูในส่วนของ ไฟท้าย ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี Signature เลยนะครับทำให้ดูสปอร์ตดูดุดันสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ลายลาย ลาย Black Edition ก็มาถึงข้างหลังเลยนะครับ เป็นลายกราฟิกนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ แล้วกล้อง Around View Monitor รอบคันเลยนะครับ กระบะท้ายก็คือล็อกได้นะครับ ตัวนี้ กระบะท้ายเป็นแบบผ่อนแรง ยกขึ้นเบานะครับ นิ้วเดียวก็ยกขึ้นได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในรถกันเลย คร่าวๆก็ เตรียมรถสองห้อง เนี่ย แต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วติดฟิล์ม เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เตรียมส่งมอบ แต่ลูกค้าบอกว่ายังไม่ยังไม่ต้องแกะ อ่าพลาสติกออกนะครับปกติก็จะแต่งให้สะอาดเรียบร้อยหมดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวรถมันจะไม่ใหม่นะครับ เตรียมรถส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนรายละเอียดของเครื่องยนต์ก็ได้ครับผม ในส่วนรายละเอียดของเครื่องยนต์ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ สองจุดสาม นะครับ ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสาม นิวตันเมตรนะครับ ข้อดีของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ก็คือการออกตัวดี อัตราเร่งดีนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลของนิสสันนาวาร่านะครับ ในส่วนนี้ผมก็จะมีรายละเอียดประมาณเท่านี้นะครับ เผื่อท่านใดสนใจ รถนิสสันก็สามารถโทรติดต่อผมมานพได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ในส่วนนี้ผมก็ขอลาก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ